สวัสดี ข้าคือสิ่งที่พวกเธอพาเรียกขานกันว่า เทพธิดาค่ะ นับจากนี้ไปจะขออธิบายถึงสถานการณ์ของคุณอย่างง่ายๆ อ้าว นาย ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาที่นี่ไปเมื่อกี้เองหรอกเหรอ เอาคิดถึงจัง ไม่ได้เจอหน้ากันตั้งหลายสิบนาทีแล้วนะครับ เออ ถ้าเป็นไปได้ ก็ขอความกรุณาอธิบายสรุปสถานการณ์ของผมมาภายใน ยี่สิบ ตัวอักษรหน่อยสิ มัชชิมโลก ผู้ที่ถูกอัญเชิญไปยังดินแดนต่างโลก จะต้องได้มาเยี่ยมเยือนที่นี่อย่างไม่มีข้อยกเว้น และจะได้รับพลังหนึ่งอย่าง คือคำอวยพรสู่ต่างโลก แต่ทว่าหากมีมนุษย์คนเดิมมาเยี่ยมเยียนแห่งนี้หลายครั้งหลายคราขึ้นมาล่ะ โอเค ดูจากสีหน้าฉงนงงงวยของเทพธิดาแทนคำอธิบายแล้ว ถือว่าเป็นสถานการณ์ของการเคลื่อนย้ายมาต่างโลกที่เขาฮิตกันช่วงนี้นั่นน่ะนะ ผมชื่อทาคาฟุจิ อิโนริ ใช่แล้ว เมื่อหลายสิบนาทีก่อน ผมได้เดินทางมายังอีกโลกนี้ ณ ดินแดนต่างโลกเบลุส อาณาจักรฮอยแกลน ผมได้ถูกอัญเชิญมาพร้อมกับเหล่าเพื่อนร่วมห้อง ในฐานะผู้กล้าจากต่างโลก เพื่อต่อสู้กับจอมมารที่กำลังแผ่ขยายความชั่วร้าย อย่างที่ควรจะเป็น เฮ้ย ทาคาฟุจิ เอ๊ะ วงแหวนอีกแล้ว เอ๋ อะไรเนี่ย ว่าแต่ ทำไมมันอยู่แค่ใต้เท้าตูล่ะ นั่นมันแสงอะไรฟะนั่น ท่านราชา ผู้กล้าหายตัวไปคนหนึ่งครับ ว่าไงนะ ประมาณเนี้ย พอรู้สึกตัวอีกที ก็กลับมาอยู่ตรงจุดเริ่มต้นแล้วครับ โทษนะ เชื่ออะไรเนี่ย ผมจะเป็นไงต่อเนี่ย ตายหรือ ขอโทษที ข้าเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ได้กลับมาที่นี่อีกรอบเนี่ย คือหมายความว่าผมถูกอัญเชิญซ้ำเหรอ อาจจะเป็นไปได้ เออ ก่อนอื่นก็ให้พลังพิเศษตามกฎก่อนละกัน งงแฮะ แต่สู้ๆนะ บาย อย่างวะ เชียร์พอส่งๆเฉย อ่ะ ขนาดตอนกำลังพูดอยู่ วิสัยทัศน์ของผมก็ถูกแสงแวบเข้าไปปกคลุมอีกครั้ง สู่โลกใบใหม่ เอ๋ <laughs> ยอดเยี่ยมสำเร็จจนได้ เท่านี้ก็ทดลองต่อได้แล้ว ยินดีต้อนรับสู่ต่างโลกนะไอ้หนุ่ม <laughs> เออ เลิกถูกอัญเชิญมาเจอแต่ปัญหาที่เหอะ ขอละ <laughs> ข้าเห็นถึงจิตใจที่กล้าแกร่งในตาเธอ แค่คิดว่าจะได้ทดลองกับร่างกายของเธอ ข้าก็อยู่ตื่นเต้นไม่ได้เลยเฟ้ย โอ้ย รำคาญเฟ้ย ตะแก่ทุเรศ ใกล้เกิน จมูกจะทิ่มตัวแล้ว ว่าแต่เอ๊ะ นี่มันอะไรฟะ ร่างกายขยับไม่ได้ แบบไม่เกี่ยวกับเครื่องคุมตัวเลย อืม ดูเหมือนเนตรมารคุมขัง จะใช้การได้ดีอยู่สินะ ขอบใจแกมาก ดวงตานั่น ฮิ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 ใช่ เนตรมารไง ที่กำลังจะทดลองก็นี่แหละ การทดลองกับเนตรมารของเธอไง ผู้ที่ถูกอัญเชิญมาจากต่างโลกจะมีเนตรมารอย่างไม่มีเงื่อนไข และหน้าที่ทำการทดลองกับมันก็คืองานของข้ายังไงเล่า อ้อ อย่างนี้นี่เอง เนตรมารคือกิฟต์ที่จะได้ต่อมาโลกนี้สินะ เอาละหยุดพามแค่นี้ก่อน มาประเมินกันดีกว่า ขอรับด็อกเตอร์ จากที่ดูด้วยเนตรมารประเมินของข้า เขามีเนตรมารสองข้าง สีดำด้านขวาคือเนตรมารอย่างรู้ เนตรมารอย่างรู้ มุ่งเน้นที่การมองเห็น เช่น การประเมิน ความทรงจำ แบบภาพถ่าย ส่วนสีทองด้านซ้ายคือ เนตรมารกองทัพขอรับ เนตรมารกองทัพ สามารถสต็อกมองเวทเก็บไว้ในดวงตาได้ เอ๊ะ ตาเราตอนนี้ไม่ใช่สีดำสองข้างหรอกเหรอ ตาสองสีเหรอ อะไรฟะ พูดอย่างกับเป็นจูนิเบียวเลย ฮิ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 มีสองอันเลยเลยวิเศษเยี่ยม ดีต่อใจจริง เอามันไปนอนบนเตียง แล้วเอาอุปกรณ์มาสิ เอาละมาเริ่มทดลอง กัน โอ้โอ ได้จังหวะพอดีเลยแฮะอะเอ๋เดี๋ยวนะ นี่มันรอบที่สามแล้วนะ อะไรเนี่ย นี่เธอชอบข้าหรือไงกันฮึโอ้ คุณเทพธิดาเริ่มปากจัดแล้วเว้ย เอิม ไม่ได้ตั้งใจมาเองสักหน่อย นี่มันเหตุสุดวิสัยครับ แต่ก็นะ พูดถึงเรื่องชอบไหมก็ชอบอยู่แหละ หน้าตาก็สาสวย สวดทรงเอวก็แจ่มอ่ะ แต่ถ้าได้ก็อยากให้ปกปิดส่วนบ๊อบๆแวมๆกว่านี้หน่อย จะถูกสเปคเรากว่านะนะ เออ ไปไกลละ เกิดสนิทกับเทพธิดาเข้าขึ้นมา จะทำยังไงเนี่ยตู อืม ยังไงก็เถอะ เพิ่งเคยเจอเหตุประหลาดแบบนี้ครั้งแรกนี่แหละ เดี๋ยวข้าจะลองตรวจสอบให้นะ หากมีโอกาสได้พบกันอีก ข้าจะช่วยบอกให้ ฝากด้วยนะครับ หากมีโอกาสเหรอ ถ้ามีครั้งที่สอง แสดงว่าก็ต้องมีครั้งที่สาม แต่นี่คงไม่จบที่สามครั้งแง่ๆอือสำเร็จ สมเป็นท่านลิ้นเลยค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ อาจารย์ ข้าอัญเชิญสำเร็จแล้วค่ะ อะไรฟะ ดีใจกันยกใหญ่เชียว โอ้ หูยาวจัง รอบนี้เป็นผู้อัญเชิญพวกเอลงั้นเหรอ แต่วิเศษจริงค่ะ ท่านลิเป็นผู้เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์อย่างที่คิดเลยนะคะเนี่ย คาดไม่ถึงเลยว่าเพียงพิธีอัญเชิญครั้งแรก ก็ถึงกับเรียกปีศาจรูปร่างมนุษย์มาได้แล้ว เหรอ แวมไพร์สินะ เขี้ยวแหลมคมน่าเป็นลักษณะเฉพาะค่ะ เอ๋อะไรเนี่ย นี่ผมไม่ใช่มนุษย์แล้วเหรอ วายพูดได้ด้วยค่ะอาจารย์ ชื่ออิโนริครับผม ฝากตัวด้วย ถือครองชื่อด้วยเหรอเนี่ย น่าสนใจ น่าสนใจ ท่านลิศคะ ปีศาจที่สามารถพูดคุยสนทนาได้ นับว่ามีบรรดาศักดิ์อันดับต้นๆเลยล่ะค่ะ ว้าว เป็นบารอนเหรอคะ หรือว่าเป็นเขา เฮ้ยเฮ้ย ก็เข้าใจอยู่แหละว่าดีใจ แต่ถ้ามัวเอื้อเหยกันอยู่อย่างนี้ นั่นไง แม่แย่จัง หมดเวลาซะละ อ่ะอ่ะ ถูกอัญเชิญหลายครั้งจนเริ่มเบื่อหน่ายแล้ว นั่นสินะ ถ้าอยากให้จบเรื่องไวๆ พอถูกอัญเชิญรอบหน้า ก็ไปทำพันธสัญญาเพื่อผูกวิญญาณกับโลกใบนั้นไปละกัน พันธสัญญาเหรอ ผลแรกนั่นอย่าเพราะว่า มาหนสองดันโดนด็อกเตอร์อุบาทเล็กเข้าให้ ครั้งที่สามนี่ก็จัดว่าถูกหวยอยู่มั้ง ครั้งต่อๆไปก็มีแววว่าจะโดนอัญเชิญไปเจออะไรทุเรศกว่าเดิมอยู่พอตัว
เอา
เอาละ
ต่อไปแล้วไปดีมาดีล่ะ
โลกต่อไป ถ้าดูดีพอใช้ได้ ก็ลุยแบบจริงจังกันไปเลย ท่านผู้กล้าคะ ขอบพระคุณที่อุตส่าห์มายังโลกใบนี้ช่วงดึกดื่นค่ำคืนแบบนี้นะคะ ข้าชื่อคันนาซาเฟีย เป็นเจ้าหญิงระดับที่หนึ่งของอาณาจักรซาเฟีย ได้โปรดช่วยเหลือโลกใบนี้จากเงื้อมือจอมมาร ท่านผู้กล้าคะ ไว้ เจ้าหญิงผู้แสนงดงาม ผมสีฟ้าตาสีฟ้า เฮ้ยไม่ใช่ รายละเอียดการอัญเชิญคือ มาในฐานะผู้กล้า แถมต้อนรับไม่ได้แย่อะไร ทท่านผู้กล้าใกล้เกินไปแล้วค่ะ เฮ้ย นี่แก ต่อให้เป็นผู้กล้าก็หัดมีมารยาทซะบ้างเซ่ โว้ยรำคาญ เอาเป็นที่นี่แหละวะ ไม่มีเวลาแล้ว มีพวกการทำพระสัญญาฐานะผู้กล้าไหม วะมามามามีค่ะ พิธีสาบานตนต้องทำที่หอคอยด้านข้างค่ะ เวนเอ้ย มีพิธีรีตองอีก มันจะทันไหมเนี่ย ค่ะ คือว่ายังไงก็ขอบพระคุณที่ตกลงตอบรับทันทีนะคะ อีกหนึ่งเดือนให้หลังก็สามารถส่งตัวกลับได้นะคะ ลองคิดทบทวนดูก่อนก็ได้นะคะ ฉันเองก็ยังเตรียมใจไม่ได้เลย หนึ่งเดือนให้หลัง อีกแค่นาทีเดียวก็จะไม่รอดแล้วแท้ๆเนี่ยนะ ไม่ละ ไม่จำเป็น ผมตัดสินใจไปแล้ว ผมอยากได้รีบทำสัญญากับเธอ และอยู่ที่นี่กับเธอไปตลอดชีวิตเลย ตลอดชีวิต อุ้มสาวน้อยบริสุทธิ์คนนี้วิ่งไปเลยซะดีไหมฟ้าหืม พูดยังไม่ทันขาดคำเลย เฮ้อ บัดซบเอ้ย โทษที เอ๊ะ หมดเวลาแล้ว ถึงจะได้พบกันแค่ช่วงสั้นๆ แต่ผมก็สนุกมากเลยล่ะ คุณเจ้าหญิง เอ่อเอ๊ะ ไม่จริงนะ เดี๋ยว อุ๊ย ตาย กลับมาแล้วเหรอ แหม น่าเสียดายจังนะ อีกนิดนึงก็จะตกเจ้าหญิงได้อยู่แล้วเชียว เอิม เรื่องนั้นจะยังไงก็ช่างมันเถอะ อ้าว งอนซะละ เฮ้อ ยังไงก็เถอะ ยิ่งกลับมาก็ยิ่งห่างไกลความเป็นมนุษย์เข้าไปทุกทีแล้วนะเนี่ย ข้าเป็นคนให้เอง พูดเองมันก็อาจจะฟังดูยังไงยังไงอยู่ แต่ว่าตอนนี้นายน่ะ ความสามารถทับซ้อนกันจนขี้โกงไปแล้วนะ เออเหรอ เออว่ะ มาซ้อนทับกันอยู่ด้วยนี่ว่ะ เฮ้อ status งี้ปะ โอ้ ออกมาละ ว้าว เยอะแยะกว่าที่คิดอีกแฮะ ตาเป็นเป็นเนตรมาร แถมยังทั้งสองข้างแยกกัน มีตาสองสีก็เด่นสะดุดตาอีก ทำไงดีวะ ใส่ผ้าปิดตาไว้เงี้ยเหรอ แย่งชิง skill หือ skill ก็มีเนอะ ว้าว เหนื่อยจังเว้ย ในด้านจิตใจเนี่ย เหนื่อยจนอยากอยู่เฉยชมท่านเทพธิดาอยู่อย่างเงี้ยตลอดไปเลยเว้ย ว่าแต่ เอ๊ะ ท่านเทพธิดาเปลี่ยนชุดหรือเปล่านั่นน่ะ ใช่ เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เองล่ะ เอ้า เมื่อกี้นี้เราไม่ได้พูดออกปากไปไม่ใช่หรือ ก็ถูกต้องตามนั้นแหละอ่ะเฮ้ย ก็เห็นนายบอกว่าปกปิดกว่านี้หน่อยดีกว่านี่นา แสดงว่าตอนนั้นผมก็ชมไปเยอะเลยสินะเนี่ย เกิดได้ไง เปล่านี่ ผมคิดจากใจจริงอยู่แล้ว ไม่เห็นจะเดือดร้อนตรงไหน นายนี่สุดยอดไปเลยนะ ไม่สิ ก็สมเป็นนายแล้วล่ะ ว่าแต่คิดว่าไงมั่งล่ะ เหมาะไหม เอาละ เราเล่นกันพอหอมปากหอมคอแค่นี้แหละ เวลาไม่ค่อยมี เพราะงั้นเอาสรุปสั้นๆก็แล้วกัน ข้าจะบอกความคิดเห็นของข้าเกี่ยวกับสถานการณ์ผิดปกตินี่ให้ฟัง การอัญเชิญนั้นโดยพื้นฐานแล้ว จะเลือกมนุษย์ผู้ที่มีวิญญาณแข็งแกร่ง เพราะความแข็งแกร่งของวิญญาณคือสิ่งจำเป็นสำหรับการเดินทางข้ามโลก ก็เลยเลือกแต่ผมว่างั้นเถอะ ใช่ เพราะนายมีวิญญาณแข็งแกร่งระดับหาใดเทียมได้ยากเลยล่ะ เย้ ครั้งที่ห้าแล้ว หืม อะไรวะ คราวนี้เป็นผู้อัญเชิญที่ท่าทางเหนื่อยจัดเลยแฮะ ดีจัง ทำเวลาพอดี ข้าชื่อชีน่า ข้าเป็นผู้ใช้มนตราแห่งความมืดที่เก่งที่สุดในโลก ข้าอัญเชิญคุณมาเพื่อให้รับช่วงสืบทอดมนตราของข้าต่อ อ้อ ที่โลกนี้มนตราแห่งความมืดนั้นเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน แต่ข้าเล็งหนทางช่วยเหลือโลกใบนี้ ด้วยมนต์นี้ ใช้เวลาหมดไปสองร้อยปี จนในที่สุดข้าก็บรรลุถึงแก่นแท้ แต่ด้วยเหตุนั้นชีวิตของข้าก็ไม่เหลือเวลาแล้ว เพราะงั้นขอร้องล่ะ นำมนตราแห่งความมืดนี้มาช่วยเหลือโลกแทนข้าที ไม่ เอ๊ะ สั้นๆง่ายๆก็นั่นคือพลังโกงของคราวนี้งั้นสินะ ขี้โกงแบบพูดถึงอะไรอยู่นะ ไม่สิ จะถูกปฏิเสธก็ไม่แปลก ข้าปุ๊บปั๊บอัญเชิญมา ให้ฟังคำขอร้องเอาแต่ใจแบบนี้เองล่ะ แต่ข้าไม่มีโอกาสครั้งต่อไปแล้วนะ ถ้าหากยอมสืบทอดให้แล้วก็ จะให้ทำอะไรกับร่างกายนี้ก็ได้ตามใจเลย ถึงชีวิตที่เหลืออยู่จะสั้น แต่ร่างกายยังอ่อนเยาว์อยู่นะ แถมประสบการณ์ก็ยังไม่มี ข้อเสนอน่าสนใจอยู่ไม่น้อย แต่ไม่ไหวหรอก ทำไมล่ะ ก็นี่ไง เดี๋ยวผมก็หายไปแล้วไงล่ะ อะไม่จริง เฮ้อ ช่างน่าสงสาร โลกนั้นอยู่ในขอบเขตอำนาจการดูแลของข้าด้วยสิ รู้จักกับเด็กน้อยคนนั้นอยู่นิดหน่อยด้วย เธอคงต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ เศร้าเสียใจที่อัญเชิญนายแน่เลย เอ้า นี่คือกำลังโทษโตอยู่เหรอ อัญเชิญอีกทีสักก็สิ้นเรื่องไม่ใช่หรือไง การอัญเชิญต่างโลก มาทำง่ายอย่างที่พูดซะที่ไหนกันเล่า นั่นน่ะ คือเธอใช้พลังเวททั้งหมดที่เหลืออยู่ทั้งชีวิตฝืนอัญเชิญไปแล้ว ต่อให้ต้องตาย ก็ทำอีกครั้งไม่ได้หรอก คนอัญเชิญแหละที่ผิด ผมไม่ผิดซะหน่อย หัวแข็งซะจริงนะ ดวงไม่ดีเอาซะเลยนะ เด็กคนนั้น ถ้าเลื่อนการอัญเชิญไปอีกสักวันแล้วก็ โดนโชคชะตาเล่นตลกร้ายใส่นี่น่ากลัวชะมัด เฮ้อ แต่ก็นะ พูดถึงโชคชะตา โอ้ นายเองก็จัดว่าเป็นผู้เสียหายหนักเอาการพอกันล่ะ
โอ้ เวลา
มาถึงแล้ว
ท่านจอมมาร
ฟื้นคืนชีพ
แล้ว
ท่านจอมมารกลับมาจาก
ขุมนรกแล้ว
อ่ะเฮ้ย คราวนี้โดนอัญเชิญมาในฐานะจอมมารเหรอ
ท่านจอมมารโอ้ ดูซะ
สิ
ขนาดอิริยาบถ
นิ่งเฉยท่านยัง
สง่างามปานนี้
เอิม ก็แค่รำคาญเลยนอนตะแคงข้างอยู่เท่านั้นเองครับ
ท่าน
จอมมารเลือดง
งามยามดีเช่น
นี้
ท่านจะรังสรรค์
อาวุธแบบไหนออก
มาครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อีหยังวะ เป็นจอมมารให้แล้ว ยังต้องเป็นตู้คาบของอีกเหรอ โอ้ยพอ ต่อต่อ ไปต่อ พัฒนาก้าวกระโดด เพิ่มค่าประสบการณ์ห้าเท่า ลดค่าประสบการณ์ที่ต้องใช้ลดครึ่งหนึ่ง เนตรมารอย่างรู้ เนตรมารกองทัพ แย่งชิง skill ขัดเกลาอาวุธ ความชิงชังจากเทพตะวันออก ดูดเลือด อำนาจแห่งบารอน มนตราแห่งความมืดที่แท้จริง บอกตามตรง วิญญาณนายเนี่ย โกงจนหน้าแหยงเลยนะ เอาไงต่อล่ะ นายน่าจะเป็นได้ทั้งผู้กล้าทั้งจอมมารแล้วนะเนี่ย เออ ที่จริงก็โดนอัญเชิญไปเป็นทั้งผู้กล้าทั้งจอมมารมาแล้วล่ะ มานี่หน่อยสิ ครั้งต่อไปจะเป็นการอัญเชิญครั้งสุดท้ายแล้ว ข้าจะรวมพลังโกงที่สั่งสมอยู่ให้ดูเป็นชิ้นเป็นอันให้ เอาล่ะ ถึงคราวต้องแยกจากกันแล้วนะ ไม่ได้พูดคุยกับคนอื่นยืดยาวขนาดนี้มาตั้งนานแล้วนะเนี่ย ข้าสนุกมากเลยล่ะ ครับ ผมก็สนุกเหมือนกัน หืม ตามธรรมเนียมต้องมีผู้กล้าสามคนนี่ จนสุดท้ายของท้ายที่สุด ก็ยังถูกอัญเชิญมาเป็นตัวแถมอีกหรือฟะ โวยวายใหญ่